สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ประวัติศาสตร์ โดยอาจารย์ชูโกต ดานีสมัน
بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وعلى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับพี่น้องฮะมาพบกันในเรื่องของการเรียนรู้เรื่องราวของอิสลามในวิชาประวัติศาสตร์นะประวัติศาสตร์อิสลามเรามาเรียนรู้เรื่องของโลกอิสลามพี่น้องฮะอิสลามที่เรากำลังจะทำการเรียนรู้เลยกันในตอนนี้ก็คือ การเรียนรู้เรื่องของ อิสลามในตั้งแต่สมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องฮะคำว่าอิสลามเนี่ยถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปดูในหนังสือประวัติศาสตร์ในคำว่าอิสลามนบีทุกท่านเนี่ยเป็นผู้ที่น้อมยอมจำนนต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือเป็นมุสลิมกันทั้งหมดอันนั้นคืออิสลามอามอิสลามโดยรวมส่วนอิสลามโดยเฉพาะอิสลามโดยเจาะจงก็คืออะไรฮะก็คืออิสลาม ในสมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามที่ศรัทธาต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศรัทธาต่ออัลเลาะห์แล้วก็การยอมรับว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นรอซูลพี่น้องครับ วันนี้เรามาพูดคุยกันในเรื่องราวของประวัติศาสตร์ซึ่งเราจะเริ่มต้นจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ก่อนที่เราจะเข้ามาสู่ประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาจนถึงยุคปัจจุบันพี่น้องเราจะผ่านในเรื่องของการเรียนรู้ ในประวัติศาสตร์นี้เนี่ย ในประวัติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยุคที่นครมักกะฮ์ท่านนบีที่นครมักกะฮ์เราจะเอาในประเด็นสำคัญในเรื่องราวสำคัญของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาให้กับพี่น้องแล้วก็ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่นคร มะดีนะห์และหลังจากการเสียชีวิตท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราก็มาเรียนรู้ในเรื่องราวของท่านอบูบักรอัสซิดดีกคอลีฟะห์คนแรกแล้วก็ท่านอุมัรบินคอตตอบคนที่สองท่านอุสมานบินอัฟฟานและท่านอาลีบินอบีตอเลบหรือที่เราเรียกว่าอัลคุลฟาอุรรอชิดูนบรรดาคอลีฟะห์ทั้งสี่ และนับว่าเป็นคุลฟาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ใช้ชื่อว่าคุลฟาอัลรอชิดูนและหลังจากบรรดาคุลฟาอัลรอชิดูนก็คือบรรดาคอลีฟะห์ทั้งสี่เนี่ยเราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องราวของดาวละอุมวียะห์ หลังจากคุลฟาทั้งสี่ดาวละอุมวียะห์เนี่ยก็คือดาวละคือราชวงศ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี ฮิจเราะห์ศักราชที่40หลังจากท่านอาลีบินอบีตอเลบได้เสียชีวิตและไปสิ้นสุดในปีที่132หลังจากที่คอลีฟะห์คนสุดท้ายคือมารวานบินมุฮัมมัดบินมารวานบินฮะกัมได้เสียชีวิตและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มต้นราชวงศ์ อับบาซียะห์ในปีที่132ในฮิจเราะห์ศักราชนะพี่น้องฮิจเราะห์ศักราชที่132เริ่มต้นจากอบุลอับบาสอัสซัฟฟาห์ เป็นคอลีฟะห์ อับบาซียะห์คนแรกนะแล้วก็ไปสิ้นสุดนะจนกระทั่งมาถึงอะไรฮะมีอาฮุลไวฮีซันยูกีและในสิ้นสุดราชวงศ์อับบาซียะห์ในปีที่656หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของสงครามครูเสดที่เราเคยได้ยินว่าเป็นสงครามระหว่างมุสลิมกับคริสเตียนที่ได้ทำการรบกันมาเป็นร้อยปีนะแล้วก็มีมะรอกะมีสงครามที่เป็นสงครามที่มีจุดเด่นก็คือสงครามไอน์จาลูตแล้วเราก็มาเรียนรู้โลก อิสลามปัจจุบันนะแล้วก็มาเรียนรู้เรื่องของสงครามโลกครั้งที่2นะสงครามโลกทั้งสองครั้งนะพี่น้องทั้งครั้งแรกและครั้งที่2แล้วก็มาเรียนรู้โลกอิสลามในยุคปัจจุบัน โดยรวม วันนี้ในเรื่องราวที่เราจะเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ใน การเรียนรู้ครั้งนี้เนี่ยเราจะเรียนรู้ภาพรวมของอิสลามเพื่อเราจะได้รู้จักอิสลามตั้งแต่สมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกระทั่งมาถึงในยุคสมัยของเรา ยุคสมัยของเราปัจจุบันนี้เนี่ยว่าอิสลามเนี่ยในยุคท่านนบีที่ได้ทำการมีการเข้มแข็งขึ้นมายุคคุลฟาอ์รอชิดูนแล้วก็ยุคดอละอุมวียะห์ยุคดอละอับบาซียะห์แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง ในโลกอิสลามแล้วเราก็อาจจะมีการพูดถึงบรรดาอุลามะในยุคสมัยต่างๆพี่น้องครับ แต่ก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องในเรื่องของ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเรามาเรียนรู้ของการ จุดเริ่มต้นในการเรียนประวัติศาสตร์พี่น้องฮะถ้าถามว่าแหล่งที่มาแหล่งอ้างอิงในการเรียนประวัติศาสตร์เนี่ยเราจะนำแหล่งอ้างอิงมาจากที่ใดคำตอบได้เลยนะว่าแหล่งอ้างอิงที่เราจะได้มาเนี่ยก็คือประการแรกเลยนะพี่น้องเราจะเรียนประวัติศาสตร์เนี่ยให้เรารู้ว่าแหล่งอ้างอิงของเราคืออัลกุรอาน เพราะฉะนั้นไม่ว่าสิ่งใดก็ตามที่มาค้านกับกุรอานนั่นคือสิ่งที่อะไรฮะคือสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้วรองลงมาจากอัลกุรอานนั่นคืออะไรฮะคือหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหะดีษที่พูดถึงประวัติศาสตร์และเราดูจาก บทเรื่องราวต่างๆนะที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ บอกกับเราในเรื่องของประวัติศาสตร์ต่างๆและดูนะพี่น้องฮะ เราได้ทำการเรียนประวัติศาสตร์ โดยที่เอาแหล่งอ้างอิงจากกุรอานจากหะดีษแล้วหนังสือประวัติศาสตร์ที่เป็นที่รู้กันเนี่ยว่าเราเอาเป็นหนังสือหลักของประวัติศาสตร์นั่นก็คืออะไรฮะ ตารีคตอบรี ตารีคของอิหม่ามตอบรีพี่น้องฮะ ถ้าหากว่าคนที่ได้มีความตั้งใจในการเรียนรู้ประวัติศาสตร์เขาจะรู้ว่า ผู้ที่เป็นผู้รู้ประวัติศาสตร์ ที่เราจะกลับไปหาเขาเวลาที่เราอยากจะรู้เรื่องประวัติศาสตร์เนี่ยก็คืออิหม่าม อิบนุญะรีรอัตตอบรีแต่สิ่งที่เราควรจะรู้ในประการหลักเลยก็คือว่าอิบนุญะรีรเนี่ยเป็นคนที่บันทึกประวัติศาสตร์ไว้ด้วยกับสายรายงาน ด้วยการบันทึกสายรายงานแล้วเขามีสายรายงานเขียนสายรายงานเอาไว้แล้วอิบนุญะรีรได้บอกว่าฉันเนี่ยทำหน้าที่ในการบันทึกสายรายงาน เพราะฉะนั้นการตรวจสอบพวกคุณต้องไปตรวจสอบเราจะเห็นได้ว่าในหนังสือตาริคตอบรีเนี่ยจะมีทั้งหะดีษซอฮีฮ์มีทั้งหะดีษฮะซันมีทั้งหะดีษดออีฟยิ่งไปกว่านั้นนะพี่น้องมีหะดีษเมาดูอะตรงนี้เนี่ยบ่งบอกถึงทำให้อิหม่ามตอบรีได้ลดระดับลงไปจากการเป็นอิหม่ามในเรื่องประวัติศาสตร์ของเขาเลยหรือเปล่าไม่เลย ไม่ได้ทำให้อิหม่ามตอบรีเนี่ยลดเกียรติของเขาหรือว่าลดเกียรติของเขาลงไปเลยในการที่เขาบันทึกหะดีษดออีฟขึ้นมาแต่สิ่งที่เขาบอกกับเราสิ่งที่เขาต้องการก็คืออะไรฮะคือเขาต้องการบันทึกประวัติศาสตร์ทั้งหมดเพื่อพวกคุณจะได้เอาไปตรวจสอบ พี่น้องฮะถ้าไม่มีบรรดาอุลามะไม่มีนักวิชาการบันทึกหะดีษดออีฟเอาไว้เนี่ยถามว่าเวลาที่มีคนมาหลอกเรา มาหลอกว่ามีหะดีษบทหนึ่งหะดีษบทนี้ว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้เราจะไม่รู้เลยว่าเราจะไปหาที่มาอย่างไรเพราะฉะนั้นหะดีษต่างๆเนี่ยบรรดาอุลามะได้บันทึกเอาไว้อิบนุญะรีรบันทึกเอาไว้แล้วเราก็กลับไปดูว่าเรื่องประวัติศาสตร์เนี่ยที่อิบนุญะรีรบันทึกเอาไว้เนี่ยมีอะไรฮะมีสายรายงานเป็นยังไงถ้าสายรายงานไหนที่มีคนที่โกหกอยู่ในนั้นเราก็ไม่เอาหะดีษที่อยู่ในสายรายงานนั้นแต่เราจะทำการกลั่นกรองก่อนที่เราจะนำมาพี่น้องแต่บรรดาอุลามะ ได้มีการตะซาฮุลในเรื่องการรับหะดีษในเรื่องประวัติศาสตร์ตะซาฮุลคือการมีการอะไรฮะมีการผ่อนผันคือไม่เคี่ยวในการรับหะดีษในเรื่องราวของประวัติศาสตร์ ในเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับหลักการศรัทธาและหลักการปฏิบัตินะเราต้องมีวงเล็บตรงนี้นะว่าเรื่องใดก็ตามประวัติศาสตร์เรื่องใดก็ตามที่มีการเกี่ยวพันกับเรื่องอะกีดะห์หรือเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติของเราเนี่ยเราก็จะต้องดูสายรายงานอย่างละเอียดถี่ถ้วนเพราะอะไรฮะเพราะตรงนั้นเนี่ยเราต้องเอากลับมาเอามาสู่การปฏิบัติของเรามาสู่การศรัทธาของเรา คนต่อมาที่เป็นคนที่ บันทึกหะดีษในเรื่องประวัติศาสตร์ที่นับว่าเป็นอิหม่ามในเรื่องของประวัติศาสตร์คืออิบนุกะซีร อิบนุกะซีรเป็นทั้งนักวิชาการ ประวัติศาสตร์และเป็นนักวิชาการในเรื่องของตัฟซีรอิบนุญะรีรก็เช่นกันพี่น้องเป็นนักวิชาการเรื่องประวัติศาสตร์และเป็นนักวิชาการในเรื่องการบันทึกหนังสืออัตตัฟซีรเพราะฉะนั้นทั้งสองท่านนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกเป็นอิหม่าม คนที่จะได้ชื่อเป็นอิหม่ามเนี่ยแสดงว่าเป็นคนที่มีความรู้รอบในทุกๆแขนงของวิชาการอิสลาม บรรดาอุลามะถึงจะใส่คำนำหน้าว่าอิหม่ามพี่น้องครับให้เราเข้าใจนิดหนึ่งว่าเวลาที่เขาใช้ชื่ออิหม่ามเรียกบรรดาอุลามะในยุคก่อนเนี่ยอิหม่ามอิบนุญะรีรอัตตับรีอิหม่ามอิบนุกะซีรอิหม่าม มาลิกอิหม่ามมาลิกบินอานัสอิหม่าม ฮานาฟีอิหม่ามอะห์มัดบินฮัมบัลอิหม่ามมุฮัมมัดบินอิดริสอัชชาฟิอี คนเหล่านี้เนี่ย เป็นคนที่อะไรฮะมีความรู้ในเรื่องของแขนงต่างๆของอิสลามอย่างละเอียดถี่ถ้วนบรรดาอุลามะจึงได้ให้ชื่อเขาไว้ว่าเป็นอิหม่าม อิหม่ามนะวะวี อิหม่าม ต่างๆที่เขาได้รับฉายาว่าอิหม่ามเนี่ยแสดงว่าผ่านการกลั่นกรองมาแล้วเพราะฉะนั้นพี่น้องอะเวลาที่เราจะพูดถึงบรรดานักวิชาการถึงบรรดาอุลามะในยุคก่อนเนี่ยให้เราจริงจังกับชื่อนำหน้าของเขา ถ้าใครก็ตามที่เราได้ยินบรรดาอุลามะได้กล่าวถึงเขาว่าเป็นอิหม่าม ให้เรารู้เลยว่าคนเหล่านั้นเนี่ยคือนักวิชาการชั้นแนวหน้า บางคนเป็นมุฮัดดิษมุฮัดดิษเนี่ยคนที่เก่งในเรื่องของวิชาหะดีษบางคนเป็นมุอัรริคมุอัรริคในคนที่เก่งในเรื่องของวิชาตารีคบางคนเป็นฟะกีฮ์คนที่เก่งในเรื่องของวิชาฟิกแต่คนที่ได้ชื่อว่าเป็นอิหมัมหมายความว่าเขาคือคนที่เก่งในทุกแขนงวิชาการ เพราะฉะนั้นพี่น้องเรามา เรียนรู้กันในเรื่องของประวัติศาสตร์ แต่คนที่เขียนประวัติศาสตร์ให้เราเนี่ยเขาไม่ใช่มุอัรริคอย่างเดียวแต่เขาคือมุฟัสซิร ผู้ที่เก่งวิชาตัฟซีรเขาคือมุอัรริคผู้ที่เก่งในเรื่องของวิชาประวัติศาสตร์เขาคือมุฮัดดิษผู้ที่เก่งในเรื่องของวิชาหะดีษเขาจึงเขียนประวัติศาสตร์ด้วยกับสายรายงานมาให้กับเราได้เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะรับประวัติศาสตร์เรื่องใดก็ตามเราต้องกลั่นกรองด้วยกับสายรายงานและหนึ่งในความผิดพลาดของหนังสือประวัติศาสตร์ที่มาถึงเราในประเทศไทยเนี่ย ที่ได้มีการแปลอยู่ในประเทศไทยเนี่ยที่เราได้เห็นในหนังสือประวัติศาสตร์เนี่ยคือหนังสือที่แปลเอามาจากเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่เขียนที่เอามาจากการบันทึกของอิหม่ามอิบนุญะรีรโดยที่ไม่มีการผ่านการกลั่นกรอง เราจึงได้เห็นว่าหนังสือบางเรื่องเขียนเรื่องของสงครามญะมัลสงครามอูฐที่เกิดขึ้นระหว่างซอฮาบะห์แต่เขียนเรื่องราวที่เต็มไปด้วยการโกหกเต็มไปด้วยสายรายงานที่มาจากชีอะห์เต็มไปด้วยสายรายงานที่มาจากข้อมูลที่ไม่ถูกต้องจากอะไรฮะอบูมิคนัฟลุตบินยะฮยาคนนี้ได้เป็นชีอะห์ที่คอยโกหกในเรื่องราวประวัติศาสตร์พี่น้อง เวลาที่เราจะเรียนรู้เรื่องราวของประวัติศาสตร์ถ้ามันเกี่ยวพันกับเรื่องอะกีดะห์เกี่ยวกับเรื่องการศรัทธาหลักการยึดมั่นเราก็ต้องย้อนกลับมาดูสายรายงานที่ถูกต้องแต่ถ้ามันไม่ได้เกี่ยวมันเกี่ยวกับเพียงแค่เรื่องเหตุการณ์ต่างๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับหลักการศรัทธาในการปฏิบัติของเราเนี่ยเราก็ มีการ รับนะที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องหลักการศรัทธาในการปฏิบัติของเรานะเราก็มีการเอาเรื่องราวนี้นะ มาเล่าโดยที่อะไรฮะบรรดาอุลามะวิชาการประวัติศาสตร์เนี่ยเขาได้มีการผ่อนผันกันในเรื่องของประวัติศาสตร์เราจะเห็นว่าหะดีษที่มาจาก อะไรฮะหะดีษที่พูดถึงประวัติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบรรดาอุลามะจะมีความพยายามในการที่จะบันทึก หะดีษหรือว่านำหะดีษเนี่ยมากลั่นกรองแล้วก็นำประวัติท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ถูกต้องที่มาจากที่มีสายงานที่ถูกต้องเนี่ยนำมาให้กับเราเพราะอะไรพี่น้องเพราะว่าการที่เราจะเรียนรู้เรื่องชีวประวัติท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมชีวิตของท่านนบีมันคืออิบาดะห์ การดำเนินชีวิตท่านนบีทั้งหมดเนี่ยคืออิบาดะห์ที่เราต้องเรียนรู้เพราะฉะนั้นเราเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อเราจะได้เพิ่มพูนอีหม่าน นะบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยได้บอกว่ากุนนะ นุอัลลิมุซิกอรนะนุอัลลิมุอัฟฟาละนะ อัสซีเราะห์กามานุอัลลิมฮุอัลกุรอานพวกเราเนี่ยเราสอนลูกหลานของเราในเรื่องของการเรียนรู้ประวัติศาสตร์เรียนรู้ประวัติท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหมือนกับที่เราได้สอนให้เขาอ่านกุรอาน เพราะฉะนั้นการเรียนประวัติศาสตร์ การสอนประวัติศาสตร์ เป็นสิ่งที่บรรดาซอฮาบะห์ จริงจังในเรื่องของการป้อนข้อมูลให้กับลูกหลานของเขาเพราะฉะนั้นวันนี้นะพี่น้องฮะถ้าเรามาถามกับพี่น้องว่า ลูกหลานของเราในวันนี้เนี่ย รู้จักท่าน อับดุลลอฮ์บินอุสมานไหม พี่น้องรู้จักไหมฮะ อับดุลลอฮ์บินอุสมานเนี่ยคือใคร มีใครรู้บ้างอับดุลลอฮ์บินอุสมานเนี่ยคือชื่อของท่านอบูบักร บูบักรชื่อว่าอับดุลลอฮ์บินอุสมานมีใครรู้มาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยหลังจากที่ท่านนบีพิชิตนครมักกะฮ์เนี่ยท่านนบีได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างหรือในเหตุการณ์พิชิตนครมักกะฮ์เนี่ยมีบทเรียนอะไรที่เราจะได้จากตรงนั้น การอพยพของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำไมต้องอพยพทำไมต้องเกิดเหตุการณ์นี้และเราได้บทเรียนอะไรจากการอพยพของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วการแต่งตั้งท่านนบีในตอนที่อัลเลาะห์ตะอาลาทำการแต่งตั้งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแล้วท่านนบีได้อดทนอย่างไรที่นครมักกะฮ์ท่านนบีได้เผยแพร่อิสลามที่นครมะดีนะห์อย่างไรศัตรูข่มเหงท่านนบียังไงแล้วท่านนบีกับบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่เวลาที่ร่วมสงครามบะดัรในปีที่2สงครามอุฮุดในปีที่3สงครามคอนดักในปีที่5สงครามอะไรฮะ การพิชิตสงครามคอยบัรในปีที่7ซุลฮุฮุดัยบียะห์ในปีที่7สงครามพิชิตการพิชิตนครมักกะฮ์ปีที่8แล้วก็สงครามฮุเนนปีที่8สงครามตะบุกในปีที่9การทำฮัจญ์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในปีที่10และมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วท่านนบีเสียชีวิตในปีที่11มีเหตุการณ์อย่างไรบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยได้วางจุดยืนกันอย่างไรหลังจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตแล้วท่านอบูบักรขึ้นเป็นคอลีฟะห์ได้อย่างไรท่านอบูบักรเสียชีวิตอย่างไรอุมัรขึ้นมาอย่างไรใครฆ่าท่านอุมัรอุมัรเสียชีวิตอย่างไรการใช้การปกครองในสมัยอุมัรเนี่ยอุมัรใช้รูปแบบใดอุสมานขึ้นเป็นคอลีฟะห์ที่มีคนโจมตีท่านอุสมาน ว่าเป็นคนที่อะไรฮะนิ่มนวลอ่อนเป็นคนที่อ่อนแอเป็นคนที่อะไรฮะมีการบกพร่องเรื่องการเป็นคอลีฟะห์พี่น้องฮะเรารู้ไหมว่าการปกครองสมัยท่านอุสมานเนี่ยมากที่สุดในการปกครองต่างๆถึง12ปีมากกว่าบรรดาซอฮาบะห์ทั้งอีก3ท่าน แล้วการขยายอำนาจของอิสลามเนี่ยขยายอย่างมากในสมัยท่านอุสมานแต่เวลาที่เราไม่เรียนรู้เราไม่ได้เรียนรู้เรื่องราวของอิสลามเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ทำให้เราเพิ่มพูนอีหม่านทำให้เรารู้สึกว่าเราในเข้มแข็งอิสลามในเข้มแข็งมาก่อน เราจึงได้ฟังแต่เรื่องโกหกของศัตรูอิสลาม ชีอะห์คือศัตรูอิสลามเขาพยายามที่จะป้อนข้อมูลที่มันทำให้อิสลามดูอ่อนแอทำให้อิสลามเนี่ยดูให้เราเห็นภาพลบยิวคือศัตรูอิสลามเขาพยายามที่จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับอิสลามที่มันทำให้อิสลามเนี่ยอยู่ในทางลบ ท่านอาลีบินอบีตอเลบในการปกครองของท่านท่านได้อยู่ในการปกครองอย่างไรมุอาวิยะห์ขึ้นเป็นคอลีฟะห์ได้อย่างขึ้นเป็นผู้นำอิสลามได้อย่างไรเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างท่านอาลีกับมุอาวิยะห์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการปกครองท่านมุอาวิยะห์20 ปีมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในดาวละ อุมวียะห์ตั้งแต่ปีที่40ถึงในปีที่132เนี่ยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นคอลีฟะห์ท่านใดที่เป็นคนที่มีความเก่งในเรื่องการบริหาร และในราชวงศ์อับบาซียะห์ปีที่132ถึง656เนี่ยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมีการเปลี่ยนการปกครองกันกี่รอบแล้วก็มีคอลีฟะห์ท่านมีผู้ปกครองท่านใดที่มีอะไรฮะมีปัญหากันแล้วก็การปกครองเนี่ย มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรทั้งที่มีดาวละอุมวียะห์ ดาวละอิสลามเนี่ยเกิดขึ้นมาก่อนทำไมต้องมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองนี่คือเรื่องราวของอิสลามที่เราจะต้อง อะไรฮะ เราต้องรู้แล้วดินแดนเตาฮีดดินแดนของมัมละกะฮ์อาระเบียซาอุดีดินแดนของประเทศซาอุดีที่เป็นดินแดนของอิสลามดินแดนนครมักกะฮ์มะดีนะห์ทำไมดินแดนนี้ถึงไม่ได้ตกเป็นเมืองขึ้นของใครเลยในยุคสงครามโลกครั้งที่1ครั้งที่2ทำไมดินแดนนี้ไม่ตกเมืองขึ้นของใครเลยและการยืนหยัดกับอะกีดะห์ที่ได้ยืนหยัดในดินแดนนั้นเนี่ยยืนหยัดด้วยกับอะไรความเป็นมาอย่างไรนี่คือประวัติศาสตร์ของอิสลามที่เราต้องเรียนรู้ยุคปัจจุบันของเราเนี่ยมุสลิมมีเท่าไหร่อิสลามเข้าประเทศไทยอย่างไรคือสิ่งที่เราจะต้องได้เรียนรู้ความยิ่งใหญ่ความมีเกียรติของบรรดาปู่ย่าตายายของเราเนี่ยที่ได้มีความเข้มแข็งเรื่องของอิสลามเนี่ยเขาได้ทำเข้ามาอย่างไรและในปัจจุบันนี้เนี่ยเราจะต้องยืนอย่างไรกับประวัติศาสตร์ ต้องเรียนรู้อย่างไรกับประวัติศาสตร์อิสลามที่ได้มาถึงเราเนี่ย เพราะฉะนั้นพี่น้องเรามาเริ่มต้นในการเรียนรู้กันตั้งแต่ ยุคโลกอาหรับ ก่อนอิสลาม ก็คืออะไรฮะคือคาบสมุทรอาหรับ พี่น้องฮะเราลองนึกภาพนะ ให้พี่น้องลองจินตนาการภาพดูนะคือทุกวันนี้นะพี่น้องฮะการที่เราได้ดูข่าวการที่เราได้เสพข่าวในสถานที่ต่างๆเนี่ยให้เราได้ประโยชน์จากสิ่งต่างๆนั้นที่มันผ่านมา เพราะฉะนั้นลองนึกภาพประเทศซาอุดิอาระเบีย ลองนึกภาพคาบสมุทรอาหรับพี่น้องลองนึกภาพตามไปนะว่าคาบสมุทรอาหรับเนี่ยที่มีอะไรฮะที่มีมักกะฮ์กับมะดีนะห์แล้วก็มีดินแดนฮิญาซก็คือทางจุดศูนย์กลางของคาบสมุทรอาหรับ ทางด้านทิศตะวันตกของคาบสมุทรอาหรับก็คืออะไรฮะคือทะเลแดงทิศตะวันออกมาเนี่ยก็คือดินแดนที่เป็นดินแดนอะไรฮะประเทศอะไรฮะประเทศ บาห์เรนประเทศคูเวตแล้วก็ที่มันถัดมาข้ามทะเลนั้นไปเนี่ยก็คือประเทศอะไรฮะคือประเทศดินแดนที่เขาเรียกว่าดินแดนแถบ ของ เปอร์เซีย ทางตอนเหนือ ติดกับคูเวตมีอิรักแล้วก็ขึ้นไปอีกก็เป็นดินแดนชามและคำว่าดินแดนชามพี่น้องฮะเวลาที่เราเรียนประวัติศาสตร์เนี่ยแล้วเราได้ยินคำว่าดินแดนชาม แคว้นชามแคว้นชามคือแคว้นที่ประกอบด้วยกับ4ประเทศด้วยกัน จอร์แดน เลบานอน ปาเลสไตน์แล้วก็ซีเรียเพราะฉะนั้นเวลาที่เราได้ยินในหนังสือประวัติศาสตร์ที่บอกว่าชามท่านนบีเดินทางไปเมืองชามไม่ใช่ซีเรียอย่างเดียวแต่ดินแดนชามคือดินแดนที่ประกอบด้วยกับจอร์แดนเลบานอนปาเลสไตน์แล้วก็ซีเรีย4ประเทศนี้เมื่อก่อนเรียกว่าแคว้นชามเหมือนใน คาบสมุทรอาหรับเนี่ยเมื่อก่อนเรียกว่าคาบสมุทรอาหรับแต่ในปัจจุบันมีการมาแบ่งประเทศ มาแบ่งแยกประเทศหลังจากที่อะไรฮะหลังจากที่เกิดการ แข่งแย่งการปกครองกันหลังจากที่เกิดการ แย่งดินแดนกันในหลังจากสงครามโลกครั้งที่2เดี๋ยวเราได้มาเรียนรู้กันนะพี่น้องฮะเรียนรู้ ในภาพรวมนะเราจะไม่พาพี่น้องลงไปลึกจนเกินเหตุแต่เราพยายามเรียนรู้ประวัติศาสตร์ในครั้งนี้เนี่ยให้เราได้รู้ภาพรวมของอิสลาม ภาพรวมของโลกอิสลามว่าความเป็นมามันได้เป็นอย่างไรดินแดนในโลกอาหรับพี่น้องมีชาวอาหรับอยู่สองเผ่าที่เรียกว่าอาหรับกอตอนียะกับอาหรับอัดนานียะพวกอาหรับกอตอนียะเนี่ย คือ อาหรับที่อาศัยอยู่ทางตอนใต้ของดินแดนคาบสมุทรอาหรับพี่น้องเมื่อกี้เราได้ให้พี่น้องเห็นภาพนะเดี๋ยวย้อนมานิดนึงนะว่าพี่น้องเห็นภาพไปทางตอนเหนือเนี่ยที่เป็นดินแดนที่เป็นอะไรฮะทางประเทศแถบซีเรียแล้วในทางตอนใต้เนี่ยก็คือดินแดนแถบประเทศเยเมนและได้มีเหตุการณ์มีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นกับอาหรับสองเผ่าในกอตอนียะกับอัดนานียะที่ดินแดนเยเมน ที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นก่อนที่อิสลามจะมาถึงในตอนนี้นะฮะเราพักกันสักครู่นะเดี๋ยวมา คลิปนี้เนี่ยเราพักกันก่อนนะเดี๋ยวเรามาพบกันในเรื่องราวของการ ของพวกชาวอาหรับในคาบสมุทรอาหรับกันในตอนต่อไปสำหรับตอนนี้ก็คงฝากพี่น้องเพียงเท่านี้นะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ ชุโก๊ร ดานีสมัน ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ธนาคารกสิกรไทยเลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม